ไป
นี่
วันนี้มีหยังบ้าง
อัน
กล่อง
มีกล่องเจ้ากล่องอย่างหรอกค่ะยังไม่ทันละเปิดเมืองค่ะ
โล กล้อง
ของคุณอีหยัง
ชื่อ
ชื่ออะไร
แม่จันลา นาเมืองรักโอ้อันนี้ของชื่อเพื่อนเนาะ <laughs> ลืม
นี่ทางพี
ใช่ อ่านหนังสือเพิ่นบ่ออก
นางจันเพ็ญ
หืม
ชื่อจันเพ็ญ
แม่นบ่ นางจันเพ็ญ อิหยัง
ราชวงศ์
เปิดกล้อง
พี่
แม่นเนาะราชวงศ์นามสกุล
วง
ตัวหนังสือเพิ่นอันนั้น
ราชวงศ์หั่นล่ะ ราชวงศ์
สายวง
สายวง
สายอยู่ไสเดี๋ยวนี้หั่น
นี่
ราชวงศ์นะ
สายโสเสือ
โสเสือ
ตัวเสือ
<laughs>
สายวงศ์
ไม่แจ้ออก
อ่ะ
เตี้ย
จังว่านี่แหละคือซีเมนโทรศัพท์นะเบาๆแบบ นี่น้อยๆหนึ่งแบบเลี้ยวเบิ่งก็รู้ ว่าเพิ่นจะเอาโทรศัพท์มาให้เตี้ย
มี FC ฝากของมาให้เพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
แกะ
มาแกะเบิ่งเนาะค่ะว่ามันหยัง
ออก แกะออก
บ่มี
เสื้อผ้า
ไปมาแต่งหน้า
เครื่องสำอาง
แนวแต่งหน้า
ว่า
ตุ้มหู
ใส่แกะเบิ่งดูมันมีหยังแหน่
มีตุ้มหู มีแนวแต่งหน้า มีครีม
มีแต่เครื่องสำอางเนาะค่ะ
ค่ะมีลิปสติกมีกิ๊บมี หลายอย่างค่ะแล้วก็แนวสวมหู
ตายไปอีกเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ออกงาน
อีคิวหวัดดีหรือยัง
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะ
คุณหลายค่ะ
ครับ
อัน
แม่อิหยังก็ แม่ของ
คุณแม่จันเพ็ญค่ะ คุณแม่จันเพ็ญสายวงค่ะ
สายวง สายวง
อยู่จังหวัดใดนี่ จังหวัดนี้ค่ะ
กินรถไปอะไร
บ่เห็นจังหวัด
บ่มี
บ่มี
ค่ะขอขอบพระคุณหลายๆนะคะเด้อของฮอดแล้วเด้อค่ะ รัฐบาลขอขอบพระคุณท่านจงเมตตาที่เอามาให้แม่จันลาค่ะน้องตั้งและน้องไอคิวค่ะ
เจ้าแต่งหน้าเนี่ย
ขอให้ท่านจงอายุมั่นขวัญยืนหลายหลายภูมิใจที่สุดค่ะ ขอให้ท่านจงมีสุขภาพจงแข็งแรงนะคะท่านทำบุญสำนี้ขอให้ขึ้นเพียงหัว ของท่านเด้อค่ะเด้อขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนั้นขอให้ไปร่วมอยู่กับท่านค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยค่ะของอันหนุ่มบ้านนาค่ะหนุ่มบ้านนาของน้องหญิงกับน้องโลค่ะ แล้วก็วิถีชีวิตของวิถีชีวิตดิ channel บ้านดงสารของ
มัน
พ่อเด่นแล้วก็ของแม่จันลาแล้วก็น้องตั้งแล้วก็น้องอีคิวค่ะ ขอขอบพระคุณ ไปทางบ่าวย้อนำค่ะของได้รับอยู่ค่ะบ่าวย้อเอ้ย อัน นี่เครื่องสำอางเบิดค่ะพวกแป้งพวกแนวทาหน้าแล้วก็ตุ้มหูพวกกำไลใส่สร้อยนั่นนี่แหละค่ะ
ฝากกดติดตามเพิ่นนำนะครับ ของ
ค่ะ
เพจไทยญ้อกับสาวมะนาวนะครับฝากติดตามนำนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณทุกทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อกดติดตามกด Subscribe ค่ะ ของ น้องหญิงหนุ่มบ้านนาบ่าวย้อแล้วก็ คนหล่อแล้วก็ วิถีชีวิตดิ channel บ้านดงสารของพ่อเด่นและของน้องตั้ง แล้วก็ของแม่จันลาของน้องอีคิวค่ะค่ะขอขอบพระคุณทุกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาค่ะค่ะค่ะขอขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย